ครับ
เซียนหนองคาย เป็นจังได๋ ฝนตกบ่
โอ้ ตก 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 น้ำขังครับ
โอ้ยเนาะ ทุกหม่องตกทุกหม่องทุกบ่อนเนาะโลดเนาะ น้ำท่วมหลายหม่องหลายบ่อนเด้
ย่างหนีจากโทรทัศน์ก่อน
<laughs> ย่างหนีจากโทรทัศน์ โอ้ย เอฟซีขอมาหลาย เพิ่นก็อยากได้คือเก่า เพิ่นสิไปหาจับฉลากกินแบ่งว่าซั่น ตามคือเก่าว่าซั่น ว่าเคยได้นำเพิ่นว่า กาได้
จังหวะ
ทนบ่ได้ดอกกับเอฟซีอะ เพิ่นก็เนาะ เพิ่นก็คือว่านั่นล่ะ เพิ่นอยากไปจับฉลากกินแบ่งทิ้งไว้นะเซียน
ครับ
เฮาก็พร้อมเนาะ พร้อมปล่อยเลขล่างเนาะ เฉพาะชุดล่างเนาะ
สิทธิ์นั้นได้เดี๋ยวนี้
สิทธิ์นั้นได้เดี๋ยวนี้ โอ้ ก็สุดยอดด้วยกันเด้ เอฟซีขอมาปั๊บก็ปล่อยปั๊บโลดเนาะ
เป็นเรื่องอย่างภาษาเลข
แม่นค่ะ เข้าก็คือแตกตื้ม บ่เข้าก็สู้ต่อเนาะ
ครับ
จ้า เฮาก็คือว่านั่นล่ะ สูตรหวยคำนวณมีเข้ามีหลุด แต่ว่ามันก็เป็นตานำไปพิจารณา เพราะมันเป็นตัวเลขวิ่งแค่เม็ดเดียวตัวเดียว แล้วก็ประกบคู่ให้ก็บ่หลายหางเนาะ
ครับ
จ้า จ้า เอาไปค่ะ เลขล่าง เลขวิ่งเงินล้านนี่แหละ ตัวเดียวโคโลนี่
มันส้นกันนั่นแหละครับบนน่ะ
นั่นเนี่ย มีเฮได้นี่เนาะ
น่าจะ ผมว่ามีลุ้นแน่
ค่ะ ให้ไปหาจับฉลากกินแบ่งไว้เด้อค่ะ งวดวันที่ 16 กันยา 67 จ้า เลขล่างจ้า
วิ่งที่ 3 ตัวเดียวครับ
วิ่งไป 3 เม็ดเดียวโคโลจ้า
อันนี้ก็ตัวประกบ
จ้า
ตัวประกบ เดี๋ยวเปิดสมุดเบิ่งก่อน มันสิเว้าผิด
จ้า
ตัวประกบนี่มี 2 8 9
มี 2 มี 8 มี 9 เด้อค่ะ
จับเอาตามนั้นละ เอาหลัก 3 นั่นเป็นหลัก 10
ค่ะ ก็สิมี 32 38 39 แม่นบ่จ้า
ครับ ก็ส่ำนั้นแหละ มันแล้วแต่ผู้ใดสิมักตัวใดเอามาใส่
มาติโท มาซนคักแท้นี่ ปักหลักเลยตัวเนี่ย 38 39 มื้อวานนี่เฮาปล่อยไปเลขบน 38 39
ว่าซั่นแล้ว ว่า ห่วย คันมันมาอีหลีบ่ได้กลับแล้ว สามมันน่า 38
แม่นบ่ ในใจเซียนนี่มัก 38 นี่ติ
38 แล้วเลขทิพย์มันก็มา 38
ค่ะ อู้ เป็นตาจับตาเด้อ เพราะว่างวดว่างหันมันดังคัก บ่แน่เด้ค่ะ งวดนี้อาจจะมาตรงๆ เลยก็ได้
มันได้จังซั่นเด้ ก็เว้าบ่ได้แล้ว เว้าตามสูตร มันมาชนกันเอง
มันเป็นไปตามสูตรเนาะ ทางเซียนเพิ่นก็เฮ็ดไปตามสูตร แล้วก็ปล่อยมาให้เบิ่งจอบเบิ่ง ก็ถือว่ายังคงที่ไม่หลายหาง ก็ที่ 32 38 แล้วก็ 39 แค่นั้น
อันเบิ้ลบ่จับซื่อๆ ดอก มันมีเบิ้ล 33 นำ บ่จับดอก
กันบ่ หรือว่าจังใด คือเว้าสู่ฟังนี่ 33 นี่
เขาก็เว้าไปนำคลิปแล้ว แล้วแต่เพิ่นสิเอา
คืออันมันเบิ้ลนี่ 33 นี่ก็ลองเบิ่ง ถ้าแม่นว่าผู้ใดมักแม่นบ่ คือว่าเว้าสู่ฟัง แต่ว่าก็มีแค่สามหางนี่ล่ะ 32 38 39 แม่นบ่จ้า
อันที่จริงนี่เนาะ ตัวประกบมันสิมีสามตัวหนึ่ง มันซ้นกัน
โอ้
ก็เลยว่ามันสิเป็นไปบ่ได้ดอกติว่า
ค่ะ ทุกอย่างมันก็เป็นไปได้เด้เซียน บ่แน่เด้ แต่ว่า
เพิ่นฟังเว้าเอาหั่นล่ะ หรือสิเขียนแล้วก็แล้วแต่
จ้ะ ก็คือกัน 33 ซะ ถ้าแม่นว่าผู้มักบ่มักก็เลื่อนผ่านแค่นั้น คือเว้าสู่ฟังเนาะ
ครับ มันมี 3289
แต่ว่าตัด 3 ออก เพราะว่า 3 มันชนกันกับเลขวิ่ง
ครับ ผมก็เลยว่ามันคือจังสิมายากติวะ หรือมันสิลอยมาซะ
นี่ล่ะ ปีนี้เบิดปีทันได้มาเด้
คันบ่เว้าสู่ฟังก็สิว่า มันออกมาอีก
แม่นค่ะ ถ้ามันลอยมาก็สิเว้านำก้นเพิ่นก็สิว่าอีกเนาะ เฮาก็เว้าสู่กันฟัง
เอาเจียงๆ นั่นล่ะซั่นน่ะ ตัวกัน
กันไว้ 33 จ้า 33 ไว้แน่เด้อ กันไว้ เพราะว่ามันชนกัน แต่ว่าตัดออกซื่อๆ จ้า แต่ว่าใจกันมักนำอยู่ดอกบัก 38 นี่ สิบ่ได้หนักๆ ซะบ่ หัวจุ่มดินซะบ่เฮา หึ
ต้องว่าจุ่มก็จุ่มตัว ตายเป็นตายงวดนี้
ตายเป็นตายงวดนี้ คือ โอ้ มันชนกันคักโพดเนาะ คือตรงหลักเลยแหม มื้อวานนี่ก็ 38 39 แหม หลักให้มาแหม
ครับ
ค่ะ เอาเด้อ ฟ้าวไปหาจับฉลากกินแบ่งเด้อ ย่านมันอั้นอยู่เด้อโตนี่ เพราะว่างวดว่างหันก็ 31 38 นี่อั้น มันเป็นเลขดัง ดังค่ะ
ว่าซื้ออันสูตรตารางก็แล้วเลขล่างเลย
คือว่ามื้อวานนี่ที่เฮาปล่อยสูตรตารางมาเนาะ มันมีเลขให้จับอยู่ คือมันชนกันคักโพด ประมาณนั้น เนาะค่ะ
แต่ว่าภาวนาเลขกันตารางอันเฮาจับ 43 อยู่เนี่ย อันนั้นก็หวาดเสียวคือกัน
แน่ มันอาจสิมาแม่นบ่
แต่มันก็อยู่ในหั้นละ จับให้แล้ว เพราะว่ามันก็หวาดเสียว หวาดเสียวคือกัน
เออ ก็คือว่าให้จอบในเลขตารางเอาเด้อ แม่นบ่จ้ะ
ครับ
เพราะว่าเลขใน ค่ะ เลขในตารางนี่เดินดีอยู่บ่เซาสำหรับชุดบนเนาะ
เพราะมันนี่ก็จับให้อยู่ แต่ว่าบ่ได้ขีดเส้นใต้ บ่ได้มัก บ่ได้เน้น
แม่นค่ะ อาจ 34 43 อาจกอดคอกันมา เพราะว่าเลขวิ่ง 3 กับ 4 เนาะ สำหรับเลขบนเนาะ
ครับ
ก็อุ้ย ชนกันคัก ตรงหลักคัก ก็บ่แน่ละ อาจมีเฮ งวดว่างหันมันหลุด งวดนี้ก็ให้จอบเบิ่งสำหรับผู้มักเท่านั้นเด้อเนาะค่ะ สำหรับ FC ผู้ที่เพิ่นขอนำมา สาวบ้านนาก็เลยฟ้าวมาติดตามให้ เพราะว่าเพิ่นอยากฟ้าวไปหาจับฉลากกินแบ่ง เพิ่นเคยได้นำเนาะค่ะ ก็คือเพิ่นเคยได้นำละ เพิ่นก็ยังเชื่อมั่นในเซียน เพิ่นก็เลยว่าสาวในบ้านนาฟ้าวเด้อว่าซั่น ก็เลยได้มาตามให้ได้อีหลีจ้ะ มื้อนี้ก็ได้ปล่อยอีหลีเนาะ
ครับ จักมันสิเข้าบ่เข้า ลองเบิ่งอีกจักตั้งเบิ่งดู
จ้า ก็ไปตามสูตรเฮาเนาะ จั่งใดก็เซียนเพิ่นก็พยายามเต็มที่แล้วล่ะ เพิ่นก็อยากให้ทุกเอฟซีมีโชคมีหมานล่ะเนาะ ผู้ใดสิบ่อยากให้โชคเนาะ เซียนเนาะ
ครับ
แต่ว่าทุกอย่างก็
อยากให้เลขเจ้าของถืกเบิดนั่นล่ะ
แม่น แม่นค่ะ มันก็ไปตามสูตรคำนวณ เอา จอบฟังเบิ่ง แต่ว่าก็สิจอบคือเก่าล่ะ โค้งสุดท้ายสิโทรหาคือเก่า เพราะว่าย้านเอฟซีเพิ่นลืม ก็สิรบกวนเซียนคือเก่าล่ะค่ะ แม่นมีหยังจั่งใดก็ได้เว้าสู่กันฟังเนาะ เซียนเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ ค่ะ เอา วันนี้ก็โชคๆ หมานๆ ค่ะ เซียนรักษาสุขภาพ จ้า
ครับ ครับ
ขอบคุณหลายๆ สวัสดีจ้า ค่ะ เดี๋ยวสาบานะจะทวนตัวเลขเนาะค่ะ จากสิ้นเสียงคำสัมภาษณ์ของเซียนหนองคายแล้วจ้ะ เป็นเลขล่างอย่างเดียวในงวดวันที่ 16 กันยา 67 เด้อจ้ะ วิ่ง 3 ล่างตัวเดียวหลัก 10 จ้ะ ตัวประกบมี 2 มี 8 มี 9 จับให้ก็คือ 32 38 39 ตัวกันคือ 33 เด้อพี่น้อง ฟังจากคลิปก็จะเข้าใจเนาะค่ะ อันนี้เป็นงวดใหม่ค่ะ เดี๋ยวจะเปรียบเทียบงวดเก่าให้เบิ่งนำเด้อค่ะ ผู้บ่เห็นงวดเก่าที่เปรียบเทียบให้เบิ่งก็เบิ่งให้จบเด้อค่ะ เบิ่งคลิปให้จบ สาบานะเอางวดเก่ามาเปรียบเทียบให้เบิ่งทุกคลิปจ้ะ ฟังให้จบ ฟังให้เข้าใจเนาะค่ะ เอาเปรียบเทียบงวดเก่าให้เบิ่งจ้ะ กะตามนี้จ้ะ สถิติงวดเก่าสาบานะเอามาให้เบิ่งพร้อมจ้ะ งวดหว่างหั้นหลุดเด้อพี่น้อง หลุดคักหลุดแน่ บ่เคยหลุดคักปานนี้จ้ะ กะยังย้ำเหมือนเดิมค่ะ ทุกคลิปทุกวิดีโอเซียนเพิ่นก็บอกคือเก่าอยู่ว่าเป็นแค่แนวทางเด้อค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะ เป็นสูตรหวยคำนวณมีเข้ามีหลุดจ้ะ สำหรับเลขล่างอย่างเดียวจากเซียนหนองคาย มักจัดขัดผ่านค่ะ คันบ่มักก็เลื่อนผ่านเด้อค่ะ เอาเฉพาะเอฟซีที่เพิ่นอยากได้ตัวเลขเท่านั้นจ้ะ ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เนาะค่ะ ทั้งเซียนหนองคายนำมาฝากมาต้อน ขอบบุญขอบคุณเอฟซีเนาะค่ะ ที่ติดตาม ขอบบุญขอบคุณหลายๆ จ้า ในงวดวันที่ 16 กันยายน 2567 สาบานะก็ขอให้พี่น้องแฟนช่องเอฟซีสู่ผู้สู่คน เฮงปังดังรวยสู่ผู้สู่คน เงินไหลกองทองไหลเข้า อย่าลืมเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ เปิดค่าการมองเห็นสำหรับคำขอบคุณจ้ะ ไปแล้วค่ะ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ